อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็คนะหลังจากจบลีกมีแพ็คเข้ามาเพียบเลยไปดูแพ็คกันก็มีแพ็คตัวใต้น้ำแพ็คเจ้าไมโคร แล้วก็แพ็คเจ้า อันนี้คาโน่นะ แล้วก็แพ็ค แคมเคียเชียสนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปตีแพ็คแรกเลยแพ็คคาโน่เลยดีกว่าสู้แบบมาราธอนนะของรางวัลก็เป็นเจ้าคาโน่อย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดา โอเค เดี๋ยวเราไปตีกันเลย เจ้าคาโน่ตัวกินเนื้อเราก็ใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเลยเนาะ ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ใช้เจ้าตัวอะไรดี ใช่ไหมครึ่งบกครึ่งน้ำได้เนาะ ก็ใช้ เอาตัวแรก คาโปซูคัสเจนสองเลยละกันเนาะ น่าจะโอเคอยู่ แล้วตัวต่อไปก็ อืม เอาเจ้าคาโปซูคัสก่อนเลยละกัน ตัวแรกตัวอื่น อ่ะไม่ต้องคิดมากไปเลยแล้วก็ขอเด็กๆประกบไปสักสองตัวจะพยายามใช้เจ้าคาโปซูคัสเจนสอง สู้ตัวเดียวเลยนะ ดูซิว่าจะไหวไหม ตัวเด็กๆก็ไม่ต้องอ่อนมากเนอะก็ประมาณนี้ละกัน สองตัว อ่ะโอเค สู้กับ แปดเจ้าคาโน่นะครับ ตัวแรกสบายๆตีได้เลยโอเคเราตีก่อนไป หนึ่งแต้มไปนอนซะเรียบร้อย ตัวที่สอง เหลือเจ็ดตัวแล้วนะตอนนี้ มีสองแต้ม แล้ว ไม่ตีเราตีเลย โอ้โหดันป้องกันสองอีก เสียเวลาไหมเนี่ย ตอนนี้มีสองแต้ม ตีมาแล้วนะครับสองแต้ม โอเค เราก็ใส่หนึ่ง ชาร์จสองเลยไป หนึ่งแต้มไปนอนซะเรียบร้อย ตัวที่สาม มีสามแต้มนะครับ แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ตีเลย สามสี่แต้มไป โอเคตีเกินมาแค่แต้มหนึ่งนะ ตัวต่อไปเหลืออีกห้าตัวนะครับ คราวนี้เขามีห้าแล้ว ตีมา ตีมาหนึ่งเหลือสี่ โอเค เราก็ใส่ สี่แต้มเนาะ ชาร์จไป ตีเกินอีกแล้วอะ ไปนอน ตอนนี้เขาเหลือสี่ตัวนะครับ มีหกแต้มแล้ว ตีมา โอ้โหตีมาห้าเลยเหรอ โอ้โหเกินครึ่งหลอดไปแล้วเหลือหนึ่งนะ เราก็ใส่สอง ต้องป้องกันด้วย แล้วก็ชาร์จไป เยี่ยมเข้าหนึ่งแต้มพอดิบพอดี เหลือสามตัว ไหวไหมเนี่ยเจ้าคาโปตัวเดียว มีสี่ ตีมาสี่เข้าเราสอง โอ้ยเกือบหมดแล้วนะ เราก็ใส่หนึ่ง ป้องกันสาม ชาร์จสองไป หนึ่งแต้มไปนอน พอมีลุ้นนะครับ เหลือสองตัว มีสี่ ตีมาสาม ไม่เข้าโอเค เราก็ใส่สองแต้มแล้วก็ป้องกันไป เข้าหนึ่งแต้มเรียบร้อย และแล้วก็ถึงตัวสุดท้ายแล้ว ตีมา ตีมาสักหน่อย ไม่ตีเลย แต่เดี๋ยวเราต้องตีเลยสี่แต้มไป เขาสองแต้มเรียบร้อยครับตัวเดียวเอาอยู่ไปนอนซะเรียบร้อยครับ โอเคชนะไปนะครับในรอบแรกของการตีเจ้าคาโน่แปดตัว ต้องตีถึงสองรอบนะ ดี เอ็น เอ ม่วงเจ็ดสิบห้าครับ ไปต่อรอบที่สอง รอบนี้ใช้อะไรดี ใช้ รอบนี้มันน่าจะเก่งกว่ารอบแรกขึ้นมานิดหน่อย เอา นี่ก็โจมตีน้อยเอาคูลาเนี่ยแหละเนาะตัวแรก แล้วก็เด็กๆลงประกบสองตัวเด็กๆก็แถวเดิม เอา นี่ดีกว่า โอเคมา คูลาตัวเดียวน่าจะเอาอยู่นะ มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ตบก่อนเลยหนึ่งแต้มไป ไปนอนซะ ตัวที่สอง มีสองแต้ม แล้ว ไม่ตีเราตีเลย ไม่ป้องกันเลยเหรอ ไปนอน เขาเอาไปชาร์จเลยนะครับตอนนี้เขาก็น่าจะเป็นสี่แต้มเนาะ ใช่สี่แต้ม แล้ว ไม่ตีเราตีเลยสามแต้ม โอเคเข้าหนึ่งสวยงาม ดอนสา ตอนนี้เขาเหลือหกตัว หก ตอนนี้เขามีห้าแต้ม ตียัง ไม่ตีเลยเหรอเราก็จัดสี่ไป เข้าสองนะไปนอนซะ ตอนนี้เหลือห้าตัว ก็มันเก็บไปชาร์จล้วนๆเลยนะมีเจ็ดแล้วว่ะ ตีแล้วมั้ง ยังไม่ตีอีกเราก็ใส่สี่ไป เข้าหนึ่ง นอนไปโอ้โหอย่าบอกนะเก็บไปแปดเลยเนี่ยเหลือสี่ตัว แปดนี้เราต้องตีแล้วแหละ โอ้โหแปดแต้มเลยเหรอไม่ตีนะ อ่ะป้องกันสี่เฮ้ย งง อ่ะมีแปด แปดแล้ว ไม่ตีอีกเราชาร์จบ้างดิ ป้องกันสี่โอเค ตอนนี้เขามีแปดแล้ว ยังไง เราก็ตีห้าแต้มไปเลยเนาะ ชาร์จไป โอ้โหป้องกันสี่ตลอดเลยอะ นอนไป ตอนนี้เหลือสามตัว ก็ยังคงมีแปดแต่มันไม่ตีนะ อ้าวไม่ตีอีกแล้ว เราก็ใส่ห้าแต้ม ชาร์จ โอเคเข้าหนึ่งแต้มไป นอนซะ เหลือสองตัวเออแปลกๆเนาะชาร์จแปดแล้วไม่ตีอ่ะ ตอนนี้ก็แปดแต้มเหมือนเดิมนะ ไม่ตีอีกแล้ว เราก็ใส่ห้า ก็ชาร์จ เข้าหนึ่งแต้ม นอนไป หรือว่ามันจะเก็บไว้ตัวสุดท้ายแล้วมาตีเรา ตัวสุดท้ายแล้วนะ แปดแต้ม โอ้โหแล้วมันก็ตีมาแปดนะตายไหมเนี่ย คูลา คูลาไหวไหม นอนโอ้โหยืนไม่ได้นะตัวเดียวเพโตแก้แค้นให้คูลาหน่อย ห้าแต้มเลยไป โอเคแพ็คนี้ก็แปลกๆเนาะชาร์จแปดแล้วไม่ตีใช่ไหม โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับการตีแพ็คเจ้าคาโน่แบบมาราธอนตีไปทั้งหมดสิบหกตัวนะเจ้าคาโน่ ได้มาแล้วไปเปิดซองกันเลย อาหารเหรียญเหรียญแล้วก็เจ้าคาโน่นะครับหนึ่งใบเป็นตัวระดับแร แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ โอเค แต้ม Clash of Titan ยี่สิบสองคะแนนแล้วนะครับ เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คมาราธอนเจ้าคาโน่เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ